สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเพาะ มาเอ่มมาปลูกกล้าพริกนะคะทุกคน อันนี้เป็นพริกดก สีขาว ต้นเตี้ยนะคะ นี่ค่ะที่ พี่คนไทยเขาให้มานะคะ วันนี้ก็พอดีว่าผมไปซื้อดินมานะคะ วันนี้จะใช้ดิน ถุงนี้ก็ประมาณสองยูโรเก้าสิบเซนต์ค่ะ นี่ค่ะ เพราะว่าที่ผมเพาะที่ผมไอ้ปลูกกล้าไว้ครั้งที่ผ่านมานี้ก็คือเขาเหมือนกับเขาเจริญเติบโตช้านะคะ ทุกคน เพราะว่าผมใช้ดินในกระถางที่ผมปลูกต้นไม้เป็นกระถางเก่านะคะ วันนี้ก็เลยจะมาใช้ดินในกระสอบปลูกดูนะคะ ทุกคน แต่ก็คือดินไม่แพงนะคะ แต่ก็คือดินดำดีค่ะ ปกติดินกระสอบหนึ่งก็สิบประมาณแปดยูโรขึ้นไปถึงสิบสอง สิบสามยูโรนะคะ วันนี้ก็คือผมใช้ดินแบบถูกๆจากร้านโกรอยนะคะ นี่ค่ะ ก็คือจะลองดูนะคะว่าดินกระสอบนี้แล้วก็ดินเก่าอันไหนจะคุณภาพดีกว่ากันนะคะ นี่ค่ะ กระถางก็กระถางเก่านะคะ ก็จะเก็บมาทำนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวขออนุญาตเอาดินใส่กระถางก่อนนะคะ นี่ก็คือพริกที่ผมจะปลูกกล้าวันนี้นะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ก็มีต้นสูงด้วยต้นไม่สูงด้วยนะคะ ก็ปะปนกันไปค่ะ เพราะว่าปลูกไว้เพาะไว้ข้างๆหน้าต่างข้างในบ้านนะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะทุกคนบุ๋มก็ได้ทำการเอาดินใส่กระถางเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นี่ค่ะ ทีนี้เราก็จะมาเอาต้นกล้า นี่ค่ะ ทีนี้บุ๋มก็จะมาเอาต้นกล้าลงเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็ไม่ยากค่ะทุกคน ก็จิ้มออกมาเลยนะคะ เพราะว่ารากเขาแบบ นี่ค่ะ อุดมสมบูรณ์แล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็จะจิ้มต้นกล้าออกมาไว้ข้างนอกก่อนนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ วันนี้อากาศ ช่วงเช้าๆนี่อากาศดีนะคะทุกคน แต่สายๆมาเนี่ยรู้สึกว่าลมจะแรงนะคะ ลม ลมแรงมาก นี่ค่ะทุกคน นี่นะคะ วิธีการ ปลูกกล้าของบุ๋มนะคะ ก็จะใช้ คุณจะ นี่นะคะ ก็จะเอามือ จะปลูกกระถางละสองต้นนะคะทุกคน นี่ค่ะ ก็เอานี้ชี้ แหย่ลงไปนะคะ แล้วก็กบ แล้วก็ จะปลูกสลับกันนะคะ กระถางหนึ่งก็ต้นเล็กกับต้นใหญ่นะคะ นี่ค่ะ กระถางละสองต้นนะคะ นี่ ก็จะเจาะรูลงไปอย่างนี้นะคะ ก็กลบลงไปเลย นี่ค่ะ ส่วนกระถางไหนดินน้อยเราก็ค่อยเพิ่มดินลงไปทีหลังก็ได้นะคะ นี่นะคะ ก็ ต้นเล็กกับต้นใหญ่ ก็จะปลูกสลับกันไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ ก็ ถึงแม้ดินเราจะซื้อมาถูกก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็มาบำรุงเขาเอาทีหลังก็ได้นะคะ นี่ค่ะ พอต้นกล้าติดรากแล้วผมถึงจะบำรุงด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะได้ นี่ค่ะ ได้สองแถวพอดีเลยนะคะ อันนี้เราก็เสียบ เสียบป้ายไว้นะคะ เราจะได้ไม่ลืม นี่ค่ะ เราก็เสียบป้ายไว้อย่างนี้ นี่นะคะ แล้วทีนี้บุ๋มก็จะเอาอีก พันหนึ่งนะคะ ส่วนอันนี้นี่ก็คือผัก กิ่งอันนี้ก็คือผักชูรสนะคะ ผักชายา พอดีบุ๋มได้สั่งกิ่งมาค่ะ นี่นะคะ อันนี้บุ๋มก็จะ จะทำเหมือนเดิมนะคะ วิธีการก็คือจะจิ้มเอา ก็จะจิ้มเอาต้นกล้า นี่นะคะ ก็คือจะจิ้มเอาต้นกล้าออกมา นะคะ ก็จะใช้ เหล็ก นี่ค่ะ ดูรากนะคะทุกคน ก็จะจิ้มมาต้นกล้าออกมาไว้อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ เราต้องเพาะต้นกล้าไว้แต่เนิ่นๆนะคะทุกคนอยู่ต่างแดน ไม่งั้นเราจะไม่ทันฤดูปลูกนะคะ ก็คือก็มีคนไทยที่เขาเพาะขายเหมือนกันนะคะทุกคน แต่ก็คือ ถ้ามีที่แล้วก็ถ้าเกิดเพาะเองได้เราก็ ประหยัดด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มาทำการปลูกกันเลยนะคะทุกคน ก็จะเอานิ้วทิ่มเป็นรูลงไปเหมือนเดิม ก็จะปลูกสลับกันไปเหมือนเดิมนะคะ ต้นใหญ่กับต้นเล็กนะคะ กระถางหนึ่ง นี่ค่ะ กระถางนี้ต้นเล็กเยอะค่ะทุกคน นี่ อันนี้ที่ว่าผมทำคลิปเพาะให้ดูนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน ก็ปลูกอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ก็เก็บเขาไว้ใน บ้านกระจก นี่ค่ะ หรือจะเอาเข้าไว้ในบ้านจนกว่าต้นกล้าจะแข็งแรงก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าต้นตอนนี้ข้างนอกบ้านนี้นี่รู้สึกว่า เอ่อ ถ้ามีแดดก็ร้อนนะคะในบ้านกระจก แต่ถ้าไม่มีแดดนี่ก็ หนาวนะคะ อากาศยังเย็นอยู่ ก็อันตรายกับต้นกล้าของเรานะคะ ต้นกล้าจะทำให้ต้นกล้าเจริญเติบโตช้านะคะ นี่ค่ะทุกคน ผมก็ได้ทำการปลูกเสร็จแล้วนะคะ กล้าพริกของเรานะคะ อันนี้ก็ เป็นพริก นี่ค่ะ ก็จะเสียบไว้กันลืมนะคะ สามแถวนี้เป็นพริกที่ เพื่อนให้มาคล้ายๆกับพริกกะเหรี่ยงนะคะ ลูกสั้นๆ แล้วก็ดกมาก สีขาว อันนี้ก็สีขาว ลูกยาวหน่อยนะคะ แล้วก็ต้นเตี้ยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะ นี่นะคะทุกคนก็ อือฮึ ก็ได้ทำการปลูกกล้าพริกเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเก็บเข้าไปไว้ในบ้านสวนนะคะ แล้วก็จะใช้ถุงพลาสติกคลุม เราจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะทุกคน ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ